ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพทำเงิน วันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับสู่100 ล้านด้วยเทคนิคนี้นะคะ ก่อนที่ไปฟังเรื่องเทคนิคเหล่านั้น เรามีนิทานเรื่องเล่าของ ชายชาวอินเดีย เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวตอนนี้นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะว่านิทานเรื่องนี้มีเรื่องราวความเป็นมายังไงบ้าง ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีชาวอินเดีย ชื่อว่าราจา ราจาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนในหมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกลของประเทศอินเดีย ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความลำบากยากจน แต่ราจามีความฝันและความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองและครอบครัว ราจาเริ่มต้นจากการทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว เขาไม่เคยยอมแพ้และมีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน ด้วยความพยายามและความอดทน ราจาสามารถเก็บเงินเล็กๆน้อยๆได้บ้าง เขาจึงตัดสินใจนำเงินเหล่านั้นไปลงทุนธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ก็คือธุรกิจการขายของในตลาดท้องถิ่นนั่นเอง เขามีความสามารถในการเจรจาและเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี ทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อธุรกิจของเขามีรายได้มากขึ้น เขาไม่หยุดที่จะแสวงหาโอกาสในการเติบโตเพิ่มเติม ราจาใช้เงินที่ได้จากการทำธุรกิจมาขยายธุรกิจเริ่มต้นไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ เช่น การเกษตร การสร้างอาคารที่อยู่อาศัย การค้าขายระหว่างประเทศ เขาใช้ความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาในการบริหาร การจัดการธุรกิจของเขาให้เติบโตและก้าวหน้า ในที่สุดราจาก็กลายเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากกว่า100 ล้าน เขาไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเอง และเขายังช่วยพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนของเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย เรื่องราวของราจาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ว่า แม้จะเริ่มต้นจากความยากจนไม่มีอะไรเลย แต่ความมุ่งมั่น ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ของเขาสามารถสร้างชีวิตให้ดีกว่าและประสบความสำเร็จได้เช่นกัน เคล็ดลับสู่100 ล้านใช้เทคนิคนี้ เทคนิคที่ว่าก็คือการวางแผนที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เทคนิคนี้คุณสามารถเริ่มต้นและลงมือทำได้เลย ตามนี้ค่ะ เริ่มต้น กำหนดเป้าหมายและวางแผนทางการเงิน เริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายและวางแผนทางการเงินอย่างชัดเจน เช่น อยากจะมีเงิน100 ล้าน ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ กี่ปี และทำการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ รวมทั้งการจัดการหนี้สินทั้งหมดที่มี และก็เงินออม การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือตามระดับความเสี่ยงที่คุณจะรับได้ นี่คือข้อที่1นะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 การศึกษาและการพัฒนาตนเอง การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างตัว คุณควรหาความรู้เพิ่มเติม ทั้งในด้านการเงิน การลงทุน และทักษะที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือธุรกิจที่คุณทำ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณมีความสามารถในการวิเคราะห์และตัดสินใจได้ดีขึ้น นี่คือข้อ 2 นะคะสำคัญมากเช่นกัน ข้อ 3 การทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง และการสร้างเครือข่าย ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงแค่คืนเดียว คุณต้องทำงานอย่างหนักและไม่ย่อท้อ นอกจากนี้การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คุณควรพบปะและร่วมมือกับคนที่มีความสามารถ มีความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมพัฒนาธุรกิจไปด้วยกัน การที่จะเป็นคนรวยมีเงิน100 ล้าน ได้นั้นจะต้องอาศัยความภาคเพียร ความมุ่งมั่น และความมีวินัยในทางการเงินอย่างสูง การที่จะไม่หยุดยั้งในการพัฒนาตัวเอง และมีเครือข่ายที่ดีช่วยให้คุณสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้น การสร้างเงิน100 ล้านได้ เริ่มต้นได้จากการวางแผน การทำงานอย่างหนัก นี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถจะวางแผนและลงมือทำได้เลย ตามขั้นตอนนี้ 1 การวางแผนและการตั้งเป้าหมาย เริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการเงิน100 ล้าน ในระยะเวลาเมื่อไหร่ และวิธีการใดบ้างที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนี้ ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเงินของคุณในปัจจุบันดูว่าคุณมีทรัพยากรและศักยภาพอะไรบ้างที่คุณจะนำมาใช้ได้ ข้อ 2 การลงทุนและการทำธุรกิจ การลงทุนในตลาดหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์สามารถเป็นทางเลือกที่ดีในการเพิ่มรายได้ แต่ควรศึกษาข้อมูลและความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเป็นอีกหนึ่งทางที่จะสามารถทำให้คุณสู่การสร้างรายได้ได้มากขึ้น เลือกธุรกิจที่คุณมีความรู้และมีความสนใจ ทั้งนี้ควรทำการวิจัยการตลาดและวางแผนธุรกิจอย่างละเอียดรอบคอบ ข้อ 3 การพัฒนาตนเองและการจัดการเวลา การพัฒนาทักษะความรู้ใหม่ๆ ช่วยให้คุณมีความสามารถในการสร้างรายได้มากขึ้น เช่น การเรียนรู้เกี่ยวกับการเงิน การลงทุน การตลาด การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยทำให้คุณสามารถทำงานได้หลาย ๆ อย่าง ได้พร้อมกัน และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้คุณได้ ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ เป็นขั้นตอนที่สามารถเอาไปจัดการวางแผนเพื่อสร้างเงิน 100 ล้านให้คุณได้ คุณก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ ถ้าคุณทำตามขั้นตอนดังกล่าว วางแผนอย่างรอบคอบต่อเนื่องมุ่งมั่นจริงจัง ก็ได้รับฟังกันไปแล้วสำหรับเคล็ดลับสู่100ล้านให้ใช้เทคนิคนี้ ท้ายนี้เรามีอีบุ๊กไอเดียอาชีพทำเงินในยุคอนาคตที่จะทำให้คุณสามารถสร้างเงินได้เร็วขึ้นในอนาคตนะคะ ปกติจากราคา 399 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 199 บาทค่ะ ใครสนใจทักที่ LINE แอดหรือ ทักข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปถัดไปว่าจะเป็นอาชีพและไอเดียอะไร สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพทำเงิน 10 ล้านสร้างได้ด้วยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ สวัสดีค่ะ